โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ คลิปนี้ก็ matchday นะครับผม matchday อีกแล้วนะฮะ มี full team อะไรให้เล่นหรือเปล่า มาเลือกกันก่อน มาเลือกกันก่อนนะฮะ ฝั่งนี้แมนยูเล่นไปแล้วนะ เชลซีไหม เชลซีไหมลุย matchday นะฮะ เชลซีหรือเปเชนะครับผม เปเชก็ได้นะ เชลซีก็ได้นะ นะฮะเอาทีมไหนดี ทีมไหนดีนะฮะฝั่งนี้มีใครมั่ง อาร์เซนอล บาร์ซ่า บาเยิร์นนะฮะ ที่น่าสนใจมีเปเชกับเชลซีว่ะ เปเชกับเชลซีว่ะ เชลซีแล้วกันนะฮะ มาจัดทีมเชลซีลุย matchday ไป สดๆร้อนๆไม่มีเตรียม จัดทีมไม่ตรงนี้แหละ มาเปลี่ยนก่อน matchday อันนี้ แล้วก็ auto ไปเลยนะครับผม ห้าสิบเอ็ดจุดเจ็ด ครบหรือเปล่าไม่เหมือนจะครบนะ ซูม่าเจโก้ซิลวา รูดิเกอร์ โกยต้า เดี๋ยวนะแบ็กซ้ายมันก็มีเนี่ย เดี๋ยว อย่างงี้ก็ได้ นี่ก็เจ๋วเหมือนกันนะครับผมนะเกปาเหรอ แมนดี้ โอ้โห แมนดี้เป็น base player เอ็มบัปเป้มาไงเนี่ยนะฮะกองหน้าหายไปไหนหมดวะ ลูกากู ลูกากูนะอันนี้ ลูกากูน่าจะเป็น ลูกากูน่าจะเป็นตัวอินเตอร์มิลานนะนะน่าจะเป็นตัวอินเตอร์มิลานนะ ถ้าในนี้นะนี่ไง เป็นตัวอินเตอร์มิลานนะฮะเล่นได้อยู่ เอามาแทนเอ็มบัปเป้ตรงนี้แล้วก็มายืนนี่ยืนคู่กับเวเนอร์ ตรงนี้เป็นพูเอ้ยเมสันเมาส์เหรอ อันนี้พูลิซิก ฮาคิมซีเยสไคฮาเวตซีเยสแล้วกัน โอเค กองเต้ เปลี่ยนโค้ดไหม เปลี่ยนโค้ดไหม เอาหน้าสามไหม นี่อย่างงี้น่าจะเหมาะกว่านะผมว่า ลูกากู พูลิซิก ซีเยสแล้วก็เอ่อใช้ใครดีวะ คาเวตวะฮาเวตไปอย่างนี้น่าจะเจ๋วกว่า ผมว่ากองเต้ กองกลางนะฮะโควาซิตกองกลาง ที่เหลือก็จะเป็นพวก base player นะครับผม base player มีอีกไหมเชลซีซื้อใครมั้งวะ ลูกากู มีใครอีกใครอีกใครวะ เอ่อซาอุดิเกตปะประมาณนี้ก็ได้แหละเอาจริงนะประมาณนี้ก็ได้แหละสำหรับจัดทีมเชลซีลุย matchday นะครับผม มา มา เริ่มเลยแล้วกัน เริ่มเลยแล้วกัน ไปฮะ จับคู่แป๊บหนึ่ง โอเคครับผม น่าจะจับคู่ได้แหละ เรียบร้อย ถือว่าจับง่ายอยู่นะ นะฮะ จับง่ายอยู่นะ mobile mobile เนี่ย ก็ดีขึ้นมาหน่อย แต่คอนโซล พี ซี อ่ะ โคตรเน่า ผมจะบอกให้ ตอนเนี้ย โคตรเน่าเลย ก็คือเล่นปุ๊บ เกมหลุด ชนะปุ๊บ เกมหลุด แล้วแบบ <laughs> นั่นแหละ แล้วแล้วเครื่องผมอะสีขาวแบบโอ้โห เล่นไม่ได้อะแต่ก็ฝืนเล่นนะ นะครับผม หน้าจอเป็นสีขาวอะรูปหน้าหน้าเกมปกติไม่เป็นนะ ตอนตอนเล่นอะตอนลงเล่นสนามเงี้ย เออตอนเนี้ยขาวโบ๊ะ เลย
Well, a very warm welcome to you on this most pleasantly clear evening.
แต่ตัวหนังสือตัวหนังสือก็ก็ปกตินะ น่าจะเป็นที่ตัวเกมแหละ
Conditions absolutely
รอเกมอัปเดตอีกที แต่บอกเลยว่าเซิร์ฟ
beautiful. Perfect for a beautiful game.
ยังไม่ดี เท่าที่ควร
Temperatures are kind as well.
นะรูป gameplay เนี่ยเล่นง่าย
No doubt playing a hand in high attendance levels as well as an elevated level of anticipation here.
นะเล่นสนุกเล่นมันแต่เวลาจบเกมเนี่ย เซิร์ฟมัน เหมือนมันหลุดหลุดแล้วแบบโมฆะอะ นะครับผมมันโมฆะเหมือนใน
Surely this is the hot ticket going around in this neck of the woods.
mobile นั่นแหละ โอเค มา
It surely must be.
ใครครับ เวทมาลูกากูมารูดิเกอร์แทงลูกนี้เข้าซ้าย
One glance and you know where we are.
ไม่ถนัด ไม่ถนัด ไม่ถนัด
It is one of the most recognisable arenas for the beautiful game in the world.
นะ มาให้ ซีเอส บังไม่ได้ยิงฮะ ไม่ได้ยิง
And boy, does it add to the occasion.
มาที่วีรา
We have already started here.
มาคอส อลองโซ่ครับผม รูดิเกอร์เชลซีนี่ก็ไม่ค่อยได้เล่นนะ มี full team ก็จริงแต่ไม่ค่อยได้เล่นลูกากูครับผม
And here's Lukaku.
มีฝั่งนี้ซีเอสยิงโอ้ยเซฟได้ไงวะโอ้ยิงดีเหลือเกินลูก
Ziyech.
นี้
Done ever so well.
โอ้โห
Well, what can I say?
ยิงดีจัด
Truly wonderful goalkeeping.
โกแม่งเซฟดีจัดเหมือนกัน เออมา มา สวยใครดี สั้นๆไหม สั้นๆก็ได้
They've played it short.
ตองเต้ มานี่ โอ้มีคนรองอยู่ เอาเอ้ย เบียด เบียด ไม่ได้วะเหล็กวะ
Bergkamp,
เหล็กนิดนึง
good energy in defence as well.
นะ
I think it's great to see that kind of application and desire from a forward who wants to help out his defence.
เหล็กนิด นึงโควาสิตสวย มา ขึ้นไป
I, I think,
โอ้โหไม่ถึงอีก นะฮะ
you know, any good team really, a striker should be the first line of that defence, and, and he's delivering.
วาลา โฮวิก มาที่เบอร์เคียม เมสซี่ เมสซี่เจอโกยต้าแย่งมาได้
Now it's Messi.
ขึ้นหน้าไป ฝาก ไม่ถึงนะฮะ มาที่คาเวต
Conte.
ลูกากู
A third of the match or thereabouts gone, and we still await the first goal.
ฝากที่พู ลิสิกครับผม ลูกากูอีก ครั้งหนึ่งมา โอ้โห ตึงว่ะ ตึงว่ะ นะ
Lukaku unable to make it happen for all his good intentions.
เฮ้ย อย่า ว่าหลุดเถอะอย่าว่าหลุดเถอะ อย่าว่าหลุด อุ้ย เกือบ นะ เกือบโดนเหมือนกัน
That's Kanté.
นะ
Tries to get it forward quickly.
สีเยสมา ลูกากู โล่งๆฝั่งนี้
Now it's Lukaku.
ไปคน เดียว
Lukaku plays it out to the flank.
คนเดียวอุ้ย อุ้ย มี สิทธิ์มีสิทธิ์ที่จะ
Going through.
ได้
Crowd calling for him to shoot.
ยิงเรียบร้อยดีครับผม
Oh, shooting chance!
มาเลยฮะ
He's done it!
จากน่าจะเป็นคาเวตนะ นะ
Lovely goal.
คาเวตยิงไปแล้ว
Perfect poise to set himself for the strike.
มาที่วลาโฮวิกครับผม
Deadlock broken.
แต่เอ้ยเบอร์เคม หลุด
It's one nil.
หลุด
Yeah, it's Bergkamp!
ยิงอุ้ย เจ้าเสานะ อุ้ยยังไม่ตายครับผมรอดอยู่ชนเสาชนเสานะลูกากูขอ
And it's Lukaku.
แทง ไม่ถึง นะ มาที่เบอร์เคม
Now it's Bergkamp.
เบอร์เคมมาที่วลาโฮวิกครับผม
It's a decent ball.
มาอีกแล้วเหรออุ้ยโกจับสวย
Kepa catches it safely.
มาสวนกลับฮะ ขอเน้นเน้นขอเน้นเน้น
Oh, that's clearly not what he wanted to do.
นั่นอะไรเน้นอะไรไปเนี่ย
Good challenge, he just stood firm.
เอ้ย โหเสียบอลง่ายวลาโฮวิกครับผม
And here's Bergkamp.
เบอร์เคมโดนปั๊มมาได้
Conte.
ขึ้นอย่างเดียวฮะ ฝาก
Kante goes looking.
ฝาก
Lukaku.
อุ้ยฟาวหรือเปล่าไม่ฟาวว่ะ ไม่ฟาวว่ะ วนวนกลับก่อน มาที่ ซีเอส โควาซิตนะ
Chelsea are looking odds on to go in at the break with their advantage intact.
ไม่ รีบเราไม่รีบ ค่อยๆขึ้น นะ ค่อยๆขึ้น
And here's Lukaku.
แทงมา โอ้โห เฮ
Lukaku
้
it out wide.
ยเอายังไม่ออก ยังไม่ออกถึงลูก กูยิง
What a ball this has turned out to be.
ติดล็อกอีกนะฮะ แหม แหม ถือว่าเดือดใช้ได้เลยนะฮะโอเคครับผมจบเกมครึ่งแรกครับผม
Alaba. The climax of the first half.
หนึ่งศูนย์ จาก อ่า อ่าแคเวต
Here we are, we go for half-time.
นะฮะ
The breakthrough
ยิง จ่อๆสีสวย เข้าไปเลย
did come in the first half.
นะครับผมครองบอลเยอะกว่าด้วยนะ
Has only been that one goal.
นะ ครองบอลเยอะกว่าทีมเป็นต่อนะแต่ยิงได้แค่หนึ่งลูกก็ ไม่ปลอดภัยนะ
That certainly pleased the fans, and the players are definitely happy with that scoreline.
ครับ หนึ่งลูกเนี่ยไม่ ปลอดภัยถ้าโดนตีเสมอปุ๊บ
The question is now,
ทีมมันจะเริ่มรวนละ
protect it.
ต้องรีบเอาประตูที่สองให้ไวที่สุด
Chelsea, the happier of the teams, heading in for half-time, one nil up.
นะฮะ มา มาที่เจอราร์ดนะ
Here we go again then.
ไปแล้วเมสซี่ เมสซี่เปิดติดลูดิเกอร์
Chelsea carrying a one-goal lead.
เตโกซิ วา วุ้ยเหล็กว่ะ แม่งโคตรเซ็งเลย
Havertz,
ทำไมมันไม่ลื่นวะ
a real chance if he can get through.
ปูลิสิกลูกากูวิ่งแล้วถึงถึง ก่อนถึงก่อนได้ยิง
Nicely measured pass.
ถึงก่อนได้ยิงไม่ถึง
Timely intervention.
เออเออ เปิดมาดิ
He acknowledges that he should have come up with something better there.
เมส ซี่ฮะ เมสซี่มาเจอราด
Uh, was too timid to make it through the defence.
เบอร์เคียม เบอร์เคียมแทงมา มิลัก
It'll be noted and, and improved upon, I'm sure.
มาที่ เดบรอยยก มาบาคอสอลองโซน่าจะถึงก่อนนะฮะ
He's made sure that that won't get through.
มา เกมเริ่มเดือด
Forward it goes.
คาเวทครับผมมาที่โกยต้า อัพริโกยต้าแทงขึ้นนะ ซีเยสมาลูกากู
And it's Lukaku.
แทงไปคืนลูก นี้ไม่น่าเลยว่ะ
Played out to the right.
นะมุมไม่ได้เปรียบ มุมไม่ได้เปรียบ นะฮะอาราบาเปิด
He goes long.
เฮ้ยหลุดเหรอ
Oh, that's clever.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโกโก เกือบนะครับผมหูหลุดเฉย
Havertz.
นะ มาที่ซีเยส
Lukaku.
ไปคนเดียวได้ไหม <laughs> ฝืนไปหน่อย นะฝืนไปหน่อย โอ้โหยังไม่ได้ฮะ
Say, get it back again.
อุ้ย เปิดน่ากลัวว่ะ นะแต่ดีไม่ดีหลุดไปเลยนะเมื่อกี้
Hernandez. And it's Bergkamp.
ลูกนี้แทงโอ้โห ไม่ได้เปรียบหรอกลูกอย่างนี้นะฮะเกียร์ปาครับผม เกียร์ปา
Well, it's good stuff.
โอ้ตันเหมือนกัน นะ
This is better.
ตันเหมือนกันนะ
Time to talk about risks now, Jim, is it?
ขึ้น หน้าอย่างเดียว
They just have to hurl everything at it and Hope for a break.
ลูกากู ถึง ฝาก
Just has to be done.
เตะ เตะ เตะยังยังได้อยู่ ลูกากูซ้าย นิดเดียวอีกแล้ว นะ ยังไม่ได้ครับผมอ้าวมาอย่างนี้ ดึงเข้าซ้ายโอ้โห แต่ยิงเลยก็ยังไงอยู่
Vieira drives it forward.
นะเอาไว้ได้บอลเยอะมากบอกเลย นะ
Kovacic.
แต่ส่งกันไม่แม่น ไม่แม่นลูกนี้โอ้โหลูกา กู
Cut out in the nick of time.
นะก็ยังไม่ได้ยิง ได้เสียฟาวอีก
Well, he fouled him there.
ลูกกูถือว่าโอกาสเยอะนะนะโอ้โห ฝีมือตกเหมือนกันนะเนี่ยเล่นเล่น พี ซี เยอะเกินนะฮะเล่นเกมคอนโซลเยอะเกินมาเล่น mobile ก็เกรงเกรงยังไงไม่รู้ว่ะ มา อาราบาฮะ
Alaba.
มาที่วิเอ รา
What are you thinking?
เมสซี่ฝั่งนี้
Well, this lead is beginning to look a little delicate.
อ้าวโดน ตีอัดอีก
I'd rather see them show the ambition and adventure to go further ahead.
เมสซี่ วีรา วีรามา ที่มิลัก
But it seems as if they settled for a, a riskier approach now to defence.
เบอร์เคียมเบอร์เคียมเสีย บอล ได้สวน ได้สวนสวน อะไรไม่รู้เหมือน
Marseille are definitely not going down without a scrap.
กัน วีราผมมา อีกแล้วโอ้โหโล่งมากเบอร์เคียมยิงไหมติดบล็อกมิลักมิลักยิงอีกติดบล็อกอีก
Their attitude just can't be faulted.
นะ โอ้โห
Gerrard gets it back.
โดนบุกยับมาเบอร์เข็มถึงไหมเสียบไม่โดน
Bergkamp.
สวนได้สวนได้สวนอีกแล้ว สวนไหนไม่รู้
Marseille simply cannot let their heads drop.
มะม่วงหรือเปล่า
They need their big characters now to keep them going.
มา ลูกากูโอ้โห ลูกากูเกมนี้ทำอะไรก็ไม่ดี นะ ไม่ถึงครับผมเมสซี่ฮะมาอีกแล้วครับผมเบอร์เคม
Messi. Bergkamp.
เบอร์เคมมามิลักอีกแล้วปั๊มปั๊ม
Chelsea to hold on for a few more moments.
ไม่ได้ฟาว ได้สวน ได้สวนอะไรวะ โคตรมั่วเลย
Sanek.
นะ เปิดไปเลยแล้วกันครับผม ไม่ถึงอีกนะโคตรมั่วเลยเกมนี้
Azpilicueta plays it forward. Vieira.
เจอราดฮะ มาเบอร์เคมเบอร์เคมแทงมิลัก
Now it's Bergkamp. This is promising.
เอ้าติดรูดิเกอร์มายังไม่โดนนะผม อู้หมดเวลาแล้วฮะ
Marcos Alonso.
โอ้โห ถือว่าต้านอยู่นะครับผม
So that's it.
โดนบุกยับเลยครึ่งหลัง
It is all over. Chelsea hold on.
นะถือว่าต้าน อยู่
It's a narrow squeak for
โอเคหนึ่งศูนย์จากคาเวต
judgment.
เท่านั้นนะ ฮะ
One nil the score at the final whistle.
โอ้เกมครึ่งหลังมา
Your reflections then, Jim.
โดนเขาบุกเละ เลย นะฮะแต่เขา ยิงไม่โดนยิงไม่
Yeah, clean sheets and hard grind will help them go places, and they have a resolve that'll envy many.
เข้านะ ลูกา กูเนี่ยโอ้โหเกม นี้ไม่ work นะ เกมนี้ไม่ work นำดูลูกยิงลูกแรก
Thanks to Jim, and with that, it is a very good night to you.
นะฮะ ลูกนี้ ใคร assist วะ ใครวะฝั่งในซีเยสอันนี้ไม่ใช่ลูกยิงนี่หว่านี่ติดเซฟ นะฮะ นี่ลูกยิงคาเวต กับซีเยสนะผมนะฮะเลี้ยงเลี้ยง ปาดมายิงโอ้โหเสาแรกเลยนะ นะยิงยากนะลูกเนี้ยก็ยังจะเข้าอีกนะ โอ้โห มุมยังแคบเลยอ่ะ อืม เรียบร้อยนะครับผมหนึ่งศูนย์เท่านั้นนะเชลซีโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับ อ่าจะทีมเชลซีลุยแมตช์เดย์นะมันไม่มีอะไรเล่นแล้วนะครับ เกมเงียบนะ ตอนนี้ที่น่าเล่นก็คือในเกมคอนโซลน่าเล่นมากแต่ระบบ ระบบเกมมันยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่มันยังห่วยอยู่นะแต่รูปเกมเนี่ยโอ้โหน่าเล่นนะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะวันนี้เป็นละบ๊ายบาย let's go.